เราจะมาอัปเดต บ้านข้างในกัน ฝ้าสีม่วง สีก็สีม่วง ผ้ายังสีม่วงอีก เราชอบสีม่วง ทำฝ้าเราก็ทำเอง กระจกสองบานนี้บานบานละสามพัน เอ้ยสามพันสี่ เนี่ย สามพันสี่ ไฟเราก็ทำไฟทำเอง ฝ้าทำเอง เราไม่ทำเองก่อกับฉาบ ทาสีเราก็ทาเอง ปูกระเบื้องเราก็ปูเอง ปูไม่เป็นเราก็ต้องปูให้เป็น ถ้างั้นมันก็จะเกินงบ งบแค่ห้าหมื่น ความยาวของบ้านสี่สามเมตรสี่สิบ เล็กๆ หลังเล็กๆ กระทัดรัด สำหรับเรา ไม่มีตังค์ เนี่ย เราชอบสีม่วง ม่วงทั้งหลัง บ้านก็ไม่หลังใหญ่หรอก หลังเล็กๆ ห้าหมื่นนี้รวม เอ รวม น้ำ แท้งน้ำข้างหลังด้วย เนี่ย สีก็ทาไปแบบไม่เรียบร้อย เพราะเราทาไม่เป็น เอาพอทำมาหากินได้ สำหรับคนไม่มีตังค์เหมือนเรา อัปเดตแค่นี้แหละ บ๊ายบาย